สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาว อาทิตย์ย้ายร่วม ดาวจันทร์เล็ง ราหูนะคะ ก็คือดาวเจ้าเรือน ดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในภพเรือนปุตตะเล็งกับลาภะ จะส่งผลใดกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ ดาวอาทิตย์เข้ามาใน สู่จุดนี้ก็จะเกิดจันทคราสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิด ส่งผลใดกับคุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 14 มิถุนายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไป ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูราศี ขอโทษค่ะ ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับ ช่วงที่ดาวย้าย แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีพฤษภในการเลือกไพ่10ใบนะคะ โอ้ไพ่ใบแรก Lover ค่ะ Lover ความรัก เป็นช่วงที่ดาวภพเรือนปัตตนิคือดาวอังคารอยู่ในภพกดุมภะ อยู่ในบ้านของดาวพระพุธ เป็นช่วงที่ความรักจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินเนาะการมีรายได้การเงินที่ดีเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มีความลุ่มหลง มีคนเข้ามาตกหลุมรักหรือคุณอาจจะไปตกหลุมรักใครก็ได้ สี่ไม้เท้าความสุขความสำเร็จความสมหวัง เป็นความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ โอ้10ดาบขึ้นมา อะไรที่ไม่ใช่ของคุณหมายถึงว่าความรักถ้าคนคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ก็อาจจะจบจากเลิกลาหรือ เป็นช่วงที่คุณอาจจะ จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ก็ได้นะคะ ความทุกข์ที่มันแบบทุกข์ที่สุดมันสุดๆแล้วอะบางคนบางท่านเนาะ มันก็จะไม่มีที่สุดไปกว่านี้แล้วมันกำลังจะดีขึ้นนะคะสิ่งที่กำลังจะดีขึ้น สามไม้เท้า Temperance สามไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า ห้าไม้เท้า โอ้ราชาถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้า Hermit เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยเป็นช่วงที่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะคุณมี เขาเรียกว่าอะไร ความรู้ การตกผลึกการตื่นรู้จากภายใน รู้ว่าควรจะคบคนแบบไหนชีวิตต้องเดินหน้าไปยังไงแก้ไขปัญหายังไงอะไรแบบนี้คุณรู้ทุกเรื่องเลย เป็นช่วงที่คุณอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีการวางแผนการเดินทางการขยับขยายงานหรือการวางแผนจะย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้บางคนท่านมีปัญหาประเด็น ที่มันไม่จบเนาะอาจจะเป็นความยุ่งในที่ทำงานความวุ่นวายการมีการเมืองในที่ทำงาน คือคุณมองเห็น ทางออกในปัญหานี้ก็คือแบบ ถึงการเงินมันจะดีแต่ว่าคุณเบื่อกับความวุ่นวายเนาะคุณพยายามปรับตัวพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่ได้ในองค์กรนี้ในงานนี้แต่สิ่งที่ได้ก็คือมีแต่คนคอยแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเอารัดเอาเปรียบหรือพยายาม บั่นทอนกันและกันทำให้การงานไม่เติบโต คุณอาจจะมีเกณฑ์วางแผนที่จะขยับขยายจบงานนี้เพื่อไปเริ่ม เปิดบริษัทเป็นของตัวเองหรือ ทำร่วมหุ้นร่วมทุนกับคู่ของคุณก็ได้ เป็นช่วงที่คุณแบบว่า วางแผนก่อนหน้านี้เนาะตอนนี้คุณน่าจะ ทำตามฝันให้เป็นจริงได้ถึงมันจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ก็มันทำให้คุณดูมีความมั่นคง คุณเป็นคนเก่งอะค่ะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นรู้เป็น แบบ เป็นคนมากประสบการณ์มากความรู้อะค่ะคุณทำอะไรโดยการตึกตองไต่ตองแล้วก็ ศึกษา จนถ่องแท้เนาะเพื่อที่จะออกมาทำหรือเพื่อที่จะให้ตัวเองเจริญเติบโต การงานดีมากๆเป็นช่วงที่คุณจะขยัน แล้วมันก็จะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะ หลุดจากความเบื่อหน่ายคุณจะได้รับการ support จากคนรักคู่ครอง The Lover ขึ้นมาคุณมีเสน่ห์ค่ะงานการที่คุณทำก็คือเหมือนกับเป็นช่วงที่คุณจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของคู่ค้าคู่ขายเข้ามามีคน support ถ้าค้าขายในเรื่องของอาหารการกินก็จะมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการสนับสนุน แล้วก็ถ้า เป็นงานเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามคุณก็จะมีลูกค้าเข้ามาทำสวยทำงาน เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าในร้านตัดผมก็ตัดผมมันก็จะมีคนเข้ามาเยอะขึ้นคือจะมีคนเข้ามา support นะคะ การงานดีมากๆการเงินก็มั่งคั่งมากๆมาทั้งราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญการเงินเยอะมากๆบางคนท่านจับเงินได้เงินก้อนโตหลักแสนหลักล้านหรือเป็นถ้าทำงานใหญ่ๆคุณจะได้เงินก้อน ถ้าทำงานเล็กๆก็จะ ทำอะไรหลายๆอย่างเราได้เงินหลายๆทางการงานดีมากๆค่ะส่งเสริมในเรื่องของรายได้ คุณอาจจะได้ทำงานที่รักก็ได้ทำงานที่รักที่ชอบก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การงานต่อนะคะ การงานเป็นอย่างไรอีก ชาวลัคนาราศีพฤษภ ระวังคนในที่ทำงานนะคะ เพราะว่ามีคนคอยบั่นทอน คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ เพราะพฤษภค่ะ ตัวตนของคุณคือดาว พระศุกร์อยู่ในภพเรือนอริ มันมีเกณฑ์ที่จะมีอริศัตรูหรือคำพูดของคุณทำให้มีอริศัตรูก็ได้ แต่ว่ายังไงคุณก็ ดีค่ะ งานยังไงงานคุณก็ดีมากๆ คุณเป็นคนที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยผลักดันคุณอีกทางนึง แล้วก็เป็นช่วงที่เดินทางแล้วจะมีความสุขมากกว่าการอยู่บ้านนะคะ ดาวพระเกตอยู่ในภพมรณะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย เดินทางไปไหนมาไหนก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของ อาจจะการดีลงาน การติดต่อ การเจรจาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าออกนอกสถานที่จะดีมากๆแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้พบปะเพื่อนฝูง พบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆ ทำให้ได้ดีลงานใหม่ๆ เป็นช่วงที่คุณจะ มองอะไรแตกต่างจากผู้อื่น แล้วสร้างรายได้สร้างความเจริญเติบโตให้ตัวเองด้วย ดูมีความสุขความสว่างสดใส The Sun ขึ้นมาไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ ความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนบางท่านอาจจะดีลงานกับ เพื่อนฝูงเก่าๆ พากันไปได้งานหรือ คุยพบปะกันแล้วก็ได้ต่อยอดในเรื่องของการงานก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพเรือน ปุตตะร่วมกับดาวจันทร์เล็งราหูในภพเรือนลาภะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ โอ้ มีงานให้เลือกเยอะแยะเลย มีอะไรให้ทำเยอะมาก งานเยอะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณตัดสินใจจะได้ทำอะไร บางคนบางท่านได้เงินเยอะมาก การตัดสินใจทำงานหรือทำโปรเจกต์อะไรของคุณก็แล้วแต่คุณตัดสินใจได้ดีค่ะ ได้เงินก้อนได้เงินเยอะเข้ามา โอ้ การเงินหลั่งไหลค่ะ งานอะไรของคุณที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้ คุณเลือกแล้วจะได้ดี จะส่งผลทำให้เกิดรายได้เยอะ ถึงจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่เป็นค่าใช้จ่ายของการ ลงทุนในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของ การเงินเนาะ การเงินดีมากๆค่ะ การเงินไหลลื่น การเงินหลั่งไหล ก่อนหน้านี้ถ้ามีการติดขัดหรือ มีอุปสรรคในเรื่องของการเงิน ตอนนี้มันกำลังคลี่คลายอยู่ในบริบทของการได้เงินค่ะ ได้เงินหลั่งไหลเข้ามาอาจจะหลากหลายทาง หรือ เป็นช่วงที่คุณมีความนิ่ง มีความ มีรากฐานของความมั่นคงในเรื่องของการเงิน การเงินฟื้นตัวค่ะ การเงินดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ชาวลัคนาราศีพฤษภ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ เมจิกเชียน คนโสดจะได้ดีลกับคนที่เกิดวันพุธก็ได้ หรือเป็นคนที่น่ารักพูดเก่ง เป็นคนหล่อคนสวย เป็นคนชาวธาตุดินก็ได้ ชาวธาตุไฟก็ได้ แล้วก็ เขามาทำให้คุณว้าวุ่นใจ วุ่นวายใจว้าวุ่นใจคนคนนี้ อาจจะ เปย์คุณหรือ เป็นคนที่คุณแอบส่องแอบมองอยู่ก็ได้ หรือเขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ก็ได้ มันมีเกณฑ์แบบว่า ดูมีความว้าวุ่นในใจเนาะ เมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ เป็นเซนส์ที่มันรุนแรง คนคนนี้ดูเจ้าเสน่ห์ด้วย มีความเจ้าเสน่ห์ หรือคุณอาจจะมีเสน่ห์ต่อเขาคนนี้ก็ได้ คนคนนี้จะเข้ามาพูดมาคุย เข้ามาเพื่อทำความรู้จัก เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอีก โอ้ รู้สึกไม่มั่นใจเนาะ หรือไม่ก็ โดนจี้หนักๆว่า <laughs> ขออยากจะคบ ขออยากจะคุย ขออยากเป็นแฟนเหมือนคุณกลัว กลัวกับการมาด้วยคำพูดตรงๆ หรือมาด้วย คือเขาตั้งใจเนาะ ตั้งใจมาจีบ แต่คุณอาจจะมีความกังวลใจ กลัวการถูกหลอก กลัวการ โดนหลอก โดนลวงอะไรแบบนี้ แต่ว่าคนคนนี้รวยนะ คนคนนี้มีเงิน คนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นคนรวย คนมีเงิน เป็นป๋าอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ค่ะ พูดเก่ง มีความเจ้าชู้นิดๆ แล้วก็เป็นคนที่มีเงิน คุณจะเจอกับสายเปย์เข้ามา มันก็เลยทำให้คุณกลัวเนาะ กับการที่ กลัวโดนหลอกว่า เปย์ด้วยเงินแล้วก็ทิ้งคุณอะไรประมาณนี้ แต่คุณจะมีลักษณะนี้เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ความรักของคนมีความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเกิดอะไรขึ้น จากหน้าไพ่คือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณเนาะ มีการวางแผน ก่อนหน้านี้น่าจะมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่เหมือนคุณเคลียร์กันได้ มันมีความนิ่งเงียบมานาน คุณไม่เคยคุยกันเลย แต่พอคุณได้คุยกัน มันก็เกิดสิ่งดีๆ มีเกณฑ์การได้ขยับขยาย มีเกณฑ์วางแผนอนาคต มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะดูน่ารักดูสดใส คนคนนี้อาจจะ ตกหลุมรักคุณอีกครั้งก็ได้ มันเป็นความรักที่อาจจะคุยกันนานแล้วหรือ เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานานแล้วอ่ะ มันมี passion ขึ้นมากๆเลย มีเกณฑ์การเดินทาง คุณอาจจะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไหว้พระขอพร เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ คือผ่อนปลนกันก็ได้ ปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้น เหมือนคุณผ่อนปลนยืดหยุ่นกับ ความรักครั้งนี้ เหมือนคุณถ้ามันมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ เหมือนคุณมองผ่านเนาะ แล้วก็ตอนนี้ประคับประคองความรักเพื่อให้มันไปต่อได้ แล้วก็ เหมือนคุณ ไม่ได้มีเป้าหมายใหม่ ไม่ได้มีเป้าหมายใหม่ก็คือ อยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ความรักมันมั่นคงแล้วไปต่อได้ ความรักกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้ทำให้เห็นว่าเขารักคุณ เป็นการพาไปท่องเที่ยวเดินทาง พาไปต่างประเทศ หรือ มันจะมีโมเมนต์ของความสุขเกิดขึ้น คุณจะได้รับการเยียวยา ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณในช่วงนี้ ดูมีความสุข มีความเสน่ห์ ได้รับความชัดเจน แล้วก็ได้รับการเปย์ ได้รับการเปย์ การเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณดูเบื่อหน่ายเนาะ ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ หรือเป็นช่วงที่คุณหงุดหงิด อยากจะโฟกัสกับการทำงานมากๆ แต่คู่ของคุณอาจจะ เหมือนกับขี้หึงขี้หวงอะไรอย่างงี้ป่ะ เหมือนเขากลัว คุณนอกใจ ลังเลใจ กลัวคุณจะ ไม่เป็นเหมือนเดิม ดูเขาหึงหวงคุณนะ แล้วก็รู้สึกว่า ช่วงนี้อาจจะตัวติดกันก็ได้ มีความหึงความหวง ไม่อยากปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว เขารู้สึกว่าคุณดูเปลี่ยนไป คุณดูไม่ค่อยพูด คุณดู เงียบๆไป เขากังวลใจ ก็เลยไม่ปล่อยคุณ ตอนนี้อาจจะตัวติดกันมาก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอีก โอ้ เขาดูกังวลใจมากๆเลย ไม่แสดงออกกับสิ่งที่เขาเป็น แต่ว่าความรักมันมั่นคงนะคะ คุณเครียดไปเอง คิดไปเอง เขามีการแบบว่า เหมือนเขาหึงหวงคุณ แอบดูพฤติกรรมของคุณ ไม่พูด ไม่บอกว่าเขารู้สึกยังไง เก็บความรู้สึกเก่ง เขามองเห็นคุณเป็นคนมีคุณค่ามากๆ แล้วก็อยากทนุถนอม กลัวคุณมีคนอื่นอะไรประมาณนี้ ตอนนี้คุณเป็นแบบ เป็นผู้อยู่เหนือ การควบคุมของความสัมพันธ์ เขาดูแบบพูดน้อยลงแต่เขารักคุณเหมือนเดิมเขาเครียดกับการที่คุณพูดน้อยลงกับเขาก็ได้มันมีภาวะเนี้ย ต่างคนต่างมีอีโก้ให้กันนะคะ แต่ก็ยังวางแผนในเรื่องของการจะเดินทางไปต่างประเทศหรือเดินทางไกลเป็นช่วงที่การเดินทางและจะส่งผลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ดีขึ้นก็ได้ การไม่พูดไม่คุยของคุณการไม่ระบายอะไรที่อยู่ในใจมันทำให้คุณทั้งคู่อาจจะเครียดกันทั้งคู่ก็ได้ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบ โอ้แค่คุณขอโทษกันหรือพูดคุยกันหรือมีคำพูดหวานๆสักคำความรักก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะกับไพ่สำรับนี้ ความรักของคุณขอโทษค่ะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้าย แล้วก็เล็งราหูแล้วก็ เล็งอยู่ใน ดาวจันทร์เข้ามาเล็งด้วย เป็นจันทคราสจะเกิดอะไรกับคุณคะ ฉับไว คุณดูมองการไกลนะ เหมือนอินทรีค่ะ บินสูงอยู่เหนือผู้อื่น ดูเก่งดู มีความเฉียบคม ความคิดเฉียบคมการมองการไกล ความสำเร็จของคุณน่ะมันบินเหนือผู้อื่นแล้วอะหรือไม่ก็แบบ คุณลอยลำแล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้เหมือนติดปีกแล้วอะลอยลำแล้ว การงานก็คือมีลูกค้าเยอะ กว่าเดิมหรือไม่ก็ ทำอะไรแบบง่ายๆแล้วความสำเร็จมันง่ายสำหรับคุณตอนนี้คือคุณลอยลำแล้วทำอะไรคงที่มีลูกค้าคงที่มีการเงินคงที่การงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ หลุดจากปัญหาเก่าๆเนาะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เดินทางบ่อยขึ้นบางคนบางท่านอาจจะได้รับมรดกนะคะการได้กลับไปอยู่กับปู่ย่าตายายหรือ บางคนบางท่านอาจจะมีลูกมีบุตรก็ได้ โอ้ลี้ภัย อย่างที่บอกบางคนบางท่านอาจจะได้ย้ายกลับไปอยู่กับคุณตาคุณยายกลับไปอยู่ที่บ้านก็ได้ มันมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่อยู่อาศัยการโยกย้ายที่ทำงานก็ได้ได้รับมรดกได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ครูใหญ่ เป็นช่วงที่คุณมีความแฮปปี้มากๆแล้วก็ได้สมหวังสมปรารถนากับสิ่งที่ทำกับสิ่งที่ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เป็นช่วงที่คุณมีความสุข การได้เป็นผู้ให้หรือ การงานของคุณมันเติบโตเนาะได้รับความสมหวังในสิ่งที่ทำอะไรประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณอีก กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วงที่อาทิตย์ย้าย เกิดจันทคราสขึ้นมา จะเกิดผลอย่างไรกับคุณอีกคะ เชงการเปลี่ยนแปลง Elevate Optimist Intention Move Identity ความถูกต้อง Invitation การพูด Save จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับคุณ คุณจะถูกมองเห็น ในด้านดีจากก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับการโดน toxic การถูกพูดถึงในด้านร้าย ตอนนี้คุณอยู่เหนือ ผู้อื่น เหนือจากคำพูดหรือเขามองเห็นในสิ่งด้านดีของคุณแล้วอะคนที่เขา คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี เขาพูดไปก็เท่านั้น เพราะคนอื่นเขาเห็นด้านดีของคุณทั้งหมดแล้ว คุณอยู่เหนือผู้อื่นเป็นที่หนึ่งอะค่ะ intention การไม่คาดหวัง คุณปล่อยวางกับคนพวกนี้เนาะแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอด คุณทำในด้านดีๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หมายถึงว่าให้ใจกับผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ ทำในสิ่งที่ตนเองเป็น ทำในด้านดี ก็คือด้านดีของคุณมันดีอยู่แล้ว เขาเห็นในด้านดีของคุณ ผู้คน หันกลับมามองคุณ พูดถึงคุณในด้านดีค่ะ เหมือนคุณหลุดพ้นจากการที่จะต้องถูกกักขัง การที่จะต้องถูกสังคม มองในด้านร้าย ตอนนี้คุณ เปิดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากคอมฟอร์ตโซน มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ตัวเอง เหมือนเป็นช่วงที่คุณพูดจาอะไรก็มีคนเคารพนับถือ แล้วก็ คุณมองโลกในแง่ดีเนาะ มันจะมีเส้นทางที่ทำให้คุณแบบว่าเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงใจ เป็นแรง เหมือนกับคุณอาจจะไปชาร์จแบตก็ได้ อาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้ ทำให้คุณมีความสดใส มีความร่าเริง มองโลกในแง่ดี แล้วก็โลกก็จะเหวี่ยงสิ่งดีๆมาให้คุณ เหมือนคุณ ทำภารกิจสำเร็จอะ ภารกิจของคุณก็คืออาจจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การให้กำลังใจ การช่วยเหลือด้านอื่นๆ ทำให้ โลกมองเห็น ความสวยงาม ความเมตตากรุณาของคุณ คุณจะเจอกับ ทางออกจากปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหา ปัญหากำลังคลี่คลาย energy ของตัวคุณคือคุณมีความแข็งแกร่ง มีความ มีไฟอ่ะ มี energy มีไฟ คุณ เหมือนคุณโฟกัสกับสิ่งที่ทำเนาะแล้วก็มุ่งมั่น ในทิศทางที่ดีทำให้ส่งผลดีในด้านของคุณ ถูกมองโลกในแง่ดีเหมือนคนอื่นนะคะมองคุณในแง่ดีแล้วก็ส่งเสริมคุณในเรื่องของ การรับฟังการยกยอปอปั้นการ โปรโมทการเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วก็ถูกเอาอกเอาใจจากโลกก็คือได้สิ่งดีๆ ได้ บางคนบางท่านอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน เป็นที่หนึ่งอะค่ะ ได้การถูกยอมรับ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณพูดหรือดิวหรือเจรจาต่อรองในเรื่องของการค้าการขาย จะทำให้คู่ค้าคู่ขายของคุณตกลงเซ็นสัญญา แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้คุณจะมีออร่ามีความสดใสมีความร่าเริงแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะเดินทางท่องเที่ยวด้วยช่วงนี้ค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ